จังหวัดชัยภูมิเฝ้าระวังการเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญหรือปริมาณน้ำฝนน้อยหวั่นน้ำไม่เพียงพอการทำการเกษตรพร้อมขอความร่วมมือเกษตรกรใช้น้ำด้วยความระมัดระวังและกักเก็บน้ำให้มากที่สุด ดร.สมบัติมีลักษณะสมผู้อำนวยการโครงการชลประทานชัยภูมิกล่าวว่าแม้จะเข้าฤดูฝนแล้วแต่ยังมีฝนตกน้อยในจังหวัดชัยภูมิมีเขื่อนอ่างเก็บน้ำกักเก็บน้ำกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆใน สิบหก อำเภอจำนวน สิบสาม แห่งสามารถจุน้ำได้ทั้งหมด สามร้อยสี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งขณะนี้เหลือน้ำอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรหรือประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถือว่าน้อยซึ่งขณะนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูกาลการทำการเกษตรต่างๆจำเป็นต้องใช้น้ำจากเขื่อนจุฬาภรณ์และอ่างเก็บน้ำห้วยกุ่มอ่างเก็บน้ำลำ อ่างเก็บน้ำลำน้ำพรมและอ่างเก็บน้ำบ้านเพชรซึ่งเขื่อนอุจอ่าขออภัยครับซึ่งเขื่อนจุ ซึ่งเขื่อนจุฬาภรณ์ขณะนี้มีน้ำอยู่ในอยู่ประมาณ ห้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรหรือประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ด้านอ่างเก็บน้ำห้วยกุ่มมีน้ำอยู่ประมาณ สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรหรือประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทางเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับขณะนี้ปริมาณน้ำเนี่ยถือได้ว่าค่อนข้างจะน้อยมีน้ำใช้งานได้เพียง ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นนับตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงขณะนี้มีน้ำไหลเข้าเขื่อนค่อนข้างน้อยซึ่งช่วงนี้จะต้องเน้นจ่ายน้ำเพื่อให้การอุปโภคบริโภคเป็นหลักเพื่อให้มีน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอครับ
ซึ่งในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ก็คาดนะคะว่าจะมีฝนตกลงมาเพียงพอในการทำนาทำการเกษตรในช่วงหน้าฝนได้เท่านั้น ในส่วนจังหวัดชัยภูมิตอนกลาง จะมีเขื่อนลำปะทาวบน ซึ่งก็จะมีเขื่อนลำปะทาวบนนะคะ ความจุ สี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ขณะนี้ก็มีปริมาณน้ำในเขื่อนใช้งานได้เพียง สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นซึ่งน้ำในเขื่อนลำปะทาวจะจ่ายให้กับการประปาอำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ วันละประมาณ สามหมื่น ลูกบาศก์เมตร ฝากเตือนไปถึงพี่น้องชาวเกษตรกรค่ะ ขอให้มีการใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งการทำการเกษตรในฤดูฝนไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ในช่วงหน้าแล้งปีหน้า แต่ว่าตามแหล่งน้ำสำรองน้ำในจังหวัดชัยภูมิทั้ง สิบสาม แห่งจะต้อง กักเก็บน้ำให้มากที่สุด เพื่อที่ฤดูแล้งปีหน้าจะได้มีน้ำใช้อย่างปกติค่ะ